ย้อนไปเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ยอดดอยสลับซับซ้อนทางภาคเหนือที่เห็นนี้ ล้วนเป็นดินแดนปลูกฝิ่นจำนวนมหาศาล เป็นเส้นทางลำเลียงซื้อขายฝิ่น มหันตภัยร้าย แผ่นดินภายใต้สายหมอกนี้เคยร้อนระอุไปด้วยปัญหายาเสพติด จวบจนประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จประพาสยอดดอยต่างๆแถบภาคเหนือ ทรงได้ประจักษ์ด้วยสายพระเนตรถึงปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า และการเลี้ยงชีวิตด้วยการทำไร่ฝิ่นของชาวเขาเผ่าต่างๆ ด้วยพระปรีชาสามารถในการแก้ที่รากของปัญหา ทรงวางแนวทางให้ชาวเขาเลิกปลูกฝิ่น และหันมาปลูกพืชผัก ไม้ผล ไม้ดอกเมืองหนาวทดแทน จนกำเนิดเป็นโครงการหลวงเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ปัจจุบันความสำเร็จของโครงการหลวงที่ขยายไปถึง สามสิบหก แห่ง ครอบคลุม ห้า จังหวัดภาคเหนือ ได้มีส่วนช่วยขจัดพื้นที่ปลูกฝิ่นให้หายไปจากแผ่นดินไทย
โครงการหลวงก็เข้ามาครับ เข้ามาให้ปลูกชาปลูกไม้ดอกกุหลาบครับปลูกสตรอเบอรี่ครับเขาก็คิดนี่รายได้มันมันดีครับเลิกปลูกฝิ่นนี่มันฝิ่นนี่มันเป็นสิ่งไม่ดีครับมันถามรายถ้ากลับไปปลูกฝิ่นไม่เอาครับจะเอาปลูกผักนี่ดีกว่ามันดีลูกหลานเฮาต่อไปครับ
วันนี้น้ำพระราชหฤทัยห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ช่วยดับไฟแห่งต้นตอปัญหายาเสพติด และทรงสร้างแสงอรุณแห่งความหวังให้ทอทอดบนแผ่นดินไทยอีกครั้ง
แปดสิบสี่ พรรษา เทิดไท้องค์ราชัน เอาชนะยาเสพติด ศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติดแห่งชาติ สอพส.